สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ <coughs> ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหร แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันพุธแรม 10 ค่ำเดือน 8 ปีเถาะวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 นะครับซึ่งถือว่าเป็นแคนดิเดตนะครับในการชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 วันนี้จะเป็นดวงชะตาของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหรือลุงป้อมนะครับหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐนะครับ1ใน 3 ป.ผู้มากบารมีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาในช่วงระยะ 8 ปีที่ผ่านมานะครับจัดให้ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณจะมีโอกาส ได้เป็นหรือไม่มากน้อยเพียงใดนะครับเดี๋ยวเรามาดูไทม์ไลน์เส้นทาง นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 กันสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 นะครับ ในวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 นั้นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมแกนนำพรรคก้าวไกลจัด 7 พรรคนะครับจับมือเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลเป็นครั้งแรกในวันที่ 22 พฤษภาคม 66 พรรคก้าวไกลนำพรรคร่วม จัดตั้งรัฐบาลแถลงข่าวหัวหน้าพรรคร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ MOU นะครับในการจัดตั้งรัฐบาล วันที่ 4 กรกฎาคม 2566 นะครับสภาผู้แทนราษฎรเปิดประชุมนัดแรกโดยเห็นชอบให้ นายมูฮัมหมัดนอมัทาสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติเป็นประธานรัฐสภานะครับ 12 กรกฎาคม 66 นะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.มีมติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสมาชิกภาพของสส พิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับในกรณีที่มีชื่อถือครองหุ้นสื่อ ITV นะครับ 13 กรกฎาคม 66 ในวันโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่ 1 มติที่ประชุมรัฐสภาไม่เห็นชอบให้คุณพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรี โดยเห็นชอบเพียง 324 เสียงนะครับไม่เห็นชอบ 182 งดออกเสียง 199 ไม่ถึงกึ่งหนึ่งนะครับสองสภาก็คือต้องใช้เสียง 375 นะครับ 19 กรกฎาคม 2566 นะครับมีการโหวตนายกรัฐมนตรีในรอบที่ 2 ศาลรัฐธรรมนูญส่งหนังสือมาถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรแจ้งมติ ศาลรัฐธรรมนูญตามที่กกต.ขอให้วินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสสพิธาลิ้มเจริญรัตน์สิ้นสุดตามรัฐธรรมนูญ ศาลได้รับคำร้องไว้พิจารณาพร้อมทั้งมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสนับตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม 66 ที่ผ่านมา จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยนะครับและในวันโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่ 2 นั้น มติประชุมรัฐสภาเสียงข้างมากเห็นว่าการเสนอชื่อคุณพิธาคือญัตติตามข้อบังคับรัฐสภาข้อที่ 41 ไม่สามารถเสนอชื่อซ้ำได้จึงถือว่าการประชุมไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบที่ 2 ควบกับศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ 21 กรกฎาคม 66 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล 8 พรรคประชุมหารือที่พรรคเพื่อไทยนะครับพรรคก้าวไกลส่งมอบภารกิจแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลให้พรรคเพื่อไทยที่มีสสมากเป็นอันดับที่ 2 เพื่อจัดตั้งรัฐบาล 22-23 กรกฎาคม 66 นะครับพรรคเพื่อไทยเชิญพรรคร่วมรัฐบาลเดิม เพื่อมาหาทางออกในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับพรรคการเมืองที่เชิญมามีเงื่อนไขไม่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลนะครับในการแก้ไขมาตรา 112 รวมทั้งไม่สามารถร่วมรัฐบาลได้ถ้ายังมีพรรคก้าวไกลนะครับ วันที่ 2 สิงหา 2566 พรรคเพื่อไทยแถลงข่าวแยกทางกับพรรคก้าวไกลในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลโดย พรรคเพื่อไทยยืนยันจะไม่สนับสนุนแก้ไขมาตรา 112 พร้อมทั้งเสนอชื่อเศรษฐาทวีสินเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คนที่ 30 นะครับ 3 สิงหา 66 ศาลรัฐธรรมนูญเลื่อนตีความข้อบังคับรัฐสภาข้อที่ 41 นะครับกรณีรัฐสภาจะลงมติเห็นชอบคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีซ้ำเป็นวันที่ 16 สิงหา 66 นะครับนายมูฮัมหมัดนอมัชชาประธานรัฐสภาก็เลื่อนการประชุมลงมติเลือกนายกเช่นเดียวกันจากวันที่ 4 สิงหาออกไปก่อนนะครับ เพื่อรอความชัดเจนจากศาลรัฐธรรมนูญ 7 สิงหา 66 นะครับพรรคเพื่อไทยและคุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยร่วมกันแถลงข่าวจับมือการจัดตั้งรัฐบาลด้วยการรวมกันอีกครั้งถือเป็นสารตั้งต้นโดยมีกติกา 3 ข้อคือ 1 ไม่แตะมาตรา 112 ไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยและไม่เอาพรรคก้าวไกลนะครับหลังจากการแถลงข่าวมีมวลชนที่อยู่หน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทยได้เผาหุ่น สาดสีแดงนะครับพร้อมคำกล่าวที่ว่าพรรคเพื่อไทยทรยศประชาชน 9 สิงหา 66 พรรคเพื่อไทยจับมือกับ 6 พรรคจะตั้งรัฐบาลนะครับ 10 สิงหา <coughs> จะเจรจากับพรรคชาติไทยพัฒนานะครับได้อีก 10 เสียงรวมได้ตัวเลข 238 แต่ก็ยังไม่เกินกึ่งหนึ่งนะครับจากจำนวนสสที่มี 500 ท่านนะครับ ในวันเดียวกันนี้นะครับแกนนำ <coughs> พรรคเพื่อไทยนะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนายภูมิธรรมเวชยชัยคุณประเสริฐจันทร์รวงทองนะครับแล้วก็คุณสุริยะจุงเรื่องรุ่งเรืองกิจนะครับรวมทั้งคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเดินทางไปยังตึกไทยซัมมิตเพื่อร่วมหารือกับแกนนำพรรคก้าวไกลเพื่อขอให้พรรคก้าวไกลโหวตให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแต่ไม่ให้เข้าร่วมรัฐบาลและด้วยเหตุที่จะให้พรรคก้าวไกลมาโหวตนายกแต่ไม่ได้ให้เข้าร่วมรัฐบาลซ้ำ ยังเคยฉีกมติ MOU รวมทั้งพรรคก้าวไกลนั้นก็ไม่ได้ตำแหน่งประธานรัฐสภาด้วยจึงเป็น เรื่องที่เป็นไปได้ยากยิ่งที่จะทำให้ได้รับการสนับสนุนจากพรรคก้าวไกลแกนนำพรรคเพื่อไทยกล่าวว่ายืนยันจะทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์โดยเฉพาะในสถานการณ์การเมืองที่มีความพิเศษท่ามกลางวิกฤตรัฐธรรมนูญวิกฤตเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของประชาชนและ วิกฤตความขัดแย้งในสังคมการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งสีแบ่งขั้วการที่จะแก้วิกฤตครั้งนี้ต้องสลายขั้วการเมืองดึงความร่วมมือจากทุกพรรคการเมืองทุกกลุ่มทุกคนเพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเพื่อนำรัฐธรรมนูญออกจากวิกฤตเพื่อนำประชาชนให้พ้นทุกข์เพื่อสร้างความสามัคคีสมานฉันท์โดยถือเป็นวาระประเทศที่สำคัญอย่างสูงสุดว่าอย่างนั้นนะครับ แกนนำพรรคจัดตั้งร่วมรัฐบาลยังกล่าวอีกว่า ผมอยากเรียนว่าการหาเสียงคือการหาเสียงไม่ใช่นโยบายพรรคดังนั้นจึงไม่ใช่การผิดสัญญาเมื่อจบไปแล้ว ได้คะแนนมาเท่าใดก็บริหารขณะนี้มีเสียงบางเสียงที่ให้ร่วมไม่ให้รวมพรรคนั้นพรรคนี้จึงอยากให้พี่น้องประชาชน เปิดใจให้กว้าง เมื่อเป็นดังนี้พอจะสรุปใจความได้ว่าพรรคเพื่อไทยมีโอกาสเป็นไปได้สูงยิ่งที่จะร่วมกับพรรคสองลุงเนื่องจากมีเสียงจากสองสภา ไม่เกินกึ่งหนึ่งคือ375นะครับที่น่ากังวลก็คือก่อนเลือกตั้งเคยให้คำมั่นสัญญากับประชาชนไว้ว่ามีลุงไม่มีเรา ชวนสื่อมวลชนมาเป็นสักขีพยานในการไม่เอาลุงถ้ารวมกับลุงจะลาออกจากหัวหน้าพรรค ให้จำหน้าดิฉันไว้ไล่หนูตีงูเห่าวิจารณ์รัฐบาลสาดเสียเทเสีย โดนรัฐประหารมา2 ครั้งจากรัฐบาลเดิมถือเป็นการบ้านที่ยากมากสำหรับพรรคเพื่อไทย ที่กล่าวมาทั้งหมด ไทม์ไลน์คร่าวๆของเส้นทางนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณกันสักนิดหนึ่งนะครับ พลเอกประวิตรเกิดวันที่ 11 สิงหาคม 2488 นะครับตรงกับวันเสาร์ขึ้น 3 ค่ำเดือน 9 ปีละกาอายุปัจจุบันคือ 77 ปี 11 เดือน 30 วัน จะครบ 77 เต็มในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาโฟกัส เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานกันเลยแล้วกันนะครับช่วงอายุ 78 ย่าง 79 เนี่ยคือราวสิงหา 66 ถึงสิงหา 67 นะครับบริวารในทางทักษะกระทบกรรมะอยู่บนฐาน 11 ราชาโชค จะมีความสำเร็จเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานได้รับการช่วยเหลืออย่างดียิ่งปุตตะเป็นเดชในทางทักษะกระทบลาภะฐาน 14 จักรพรรดิกระทบ 11 ราชาโชคมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ค่อนข้างโดดเด่น สุภาพเป็นมนตรีในทางทักษะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานจะได้รับการค้ำจุนจากบริวารคนรอบข้าง จุดเด่นของช่วงอายุ 78 ย่าง 79 ก็คือ สีในทางทักษะไปกระทบหมาอุด มีโอกาสได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างจะโดดเด่นมากนะครับจุดที่มีความเสียหายในช่วงอายุ 78 ย่าง 79 ก็คืออายุในทางทักษะไปกระทบมรณะ จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพโดยตรงนะครับบวกกับอริเป็นกาลกินีในทางทักษะด้วยเช่นเดียวกันก็จะมีเรื่องของการเจ็บป่วยสุขภาพรวมกันแล้วต้องถือว่าปัญหาสุขภาพค่อนข้างหนักหน่วงเลยนะครับในช่วงนี้อีกทั้งอริเป็นกาลกินีนั้นหมายถึงศัตรูมีกำลังนะครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานจะได้มานั้นถือว่าไม่ง่ายเลยทีเดียวเชียว ในดวงชะตาของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณช่วงอายุ 77 ย่าง 78 ที่ผ่านมานั้นค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องงานมากกว่าช่วงอายุ 78 ย่าง 79 นะครับด้วยเหตุที่ช่วง 78ขออภัยช่วง 77 ย่าง 78 ที่ผ่านมานั้นสุภาพเป็นสีในทางทักษะโอกาสที่จะได้ตำแหน่งสูงมาก คือก่อนมันเกิดนะครับโดดเด่นในช่วง ความโดดเด่นในช่วงอายุ 78 ย่าง 79 เนี่ยก็ยังถือว่าด้อยกว่าช่วงปีที่ผ่านมานะครับแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเมื่อมองโดยภาพรวมต้องขอบอกท่านผู้ชมว่า ดวงชะตาของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณช่วงอายุ 78 ย่าง 79 จะมีความโดดเด่นแต่ก็จะด้อยกว่าในช่วง 77 ย่าง 78 แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับช่วงอายุ 78 ย่าง 79 เนี่ย คือราวสิงหา 66 ถึงสิงหา 67 จะมีปัญหาหนักหน่วงในเรื่องของสุขภาพ ถือว่าเข้าเขตอันตรายจากความเสียหายหลายๆจุดนะครับเมื่อมองในภาพรวมจากดวงชะตาของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณต้องขอบอกท่านผู้ชมว่า ตั้งแต่สิงหา 66 นี้เป็นต้นไปจนถึงสิงหา 67 โอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรียังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีแต่ก็จะไม่สู้ในช่วงอายุ 77 ย่าง 78 ถ้าเปรียบเทียบดวงชะตากับคุณเศรษฐาทวีสินกับดวงชะตาของพลเอกประวิตรนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันนี้หากไม่มีดวงชะตาของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีท่านอื่นเข้ามาแทรกนะครับดวงชะตาของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเหนือกว่าดวงชะตาของคุณเศรษฐาทวีสินยิ่งนักถึงตรงนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณมีโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 หากคนที่ชิงตำแหน่งคือคุณเศรษฐาทวีสินและถ้าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 จะต้องมีดวงชะตาที่แข็งแกร่งกว่าดวงชะตาของพลเอกประวิตรเข้ามาร่วมในการชิงตำแหน่งนายกคนที่ 30 ต้องขอบอกว่าในดวงชะตาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังมีความโดดเด่นยังมีโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ค่อนข้างสูงมากยกเว้นคู่แข่งไม่ใช่คุณเศรษฐาทวีสินหากมีโอกาสที่เหมาะสมนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรัก การเรียนธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาก็จะใช้อยู่ 5 อย่างครับคือ 1วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้ง2ข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับ 4 ก็คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ 5 คือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ 081 159 9996 นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาก็มาสัก9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ1ดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวง แล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า250 คู่เลือกชมตามอัธยาศัยได้เลยนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ